อ่ะตอนนี้ ตามสัญญาไว้ที่ทำที่สัญญาไว้ใน Facebook นะว่าจะมา Review นะ หกคูณหก Yuxin Spring Swap อะไรนั่นนะสลับสปริงกับ Yuxin ห้าคูณห้านะครับ ก็จากคุณภาพแล้วตั้งแต่เปลี่ยนมารู้สึกว่าดีขึ้นนะ ตรงที่แบบสามารถปั่นได้นะ แบบบิดเร็วๆก็ไม่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ย ดีขึ้นนะแต่ cutting corner ก็อาจจะแบบไม่ได้ดี เหมือนเหมือนเดิมเท่าไหร่ก็อาจจะน้อยลงนิดนึงอ่ะแต่ว่าก็แลกกับการที่สามารถปั่นได้นะ ไม่ต้องกลัวป๊อปเท่าไหร่อ่ะ อืม ก็ เวลาข้างบนนี้ไม่เกี่ยวนะ เออเออนี่คือคลิป คลิปเมกามิงอ่ะอันเนี้ย นี่คือถ่ายพร้อมกันนะ แต่ลงไม่รู้พร้อมกันหรือเปล่าก็แล้วแต่ ส่วนคุณภาพนะ ก็ใช้แรง มากขึ้นหน่อยนึงเพราะว่าทำไม เพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะไขให้แน่นหน่อยนะ เพราะว่า ถ้าไขหลวมเกินอาจจะมีโอกาสป๊อปได้นะ เพราะว่าการใส่สปริงแบบนี้มันก็เหมือนแบบไม่ใช่ของมันเองอ่ะ มันก็ ต้องแบบปรับนิดหน่อยทำให้แน่น อันนี้คือแบบแน่นนะ ที่ไขแน่นค่อนข้างแน่น แต่ที่มันลื่นเพราะว่ามันเป็นสปริงของห้าคูณห้าสปริงของห้าคูณห้านี่คือแบบจะสั้นกว่าตัวหกคูณหกนิดหน่อย มันทำให้แบบว่า ไงเหมือนมัน เอ่อ ตัวสปริงมันจะดันดันที่ส่วนอะปกติมันจะดันออกใช่ไหม อันนี้ก็จะแบบไม่ค่อยดันออก ต้องแบบไขแน่นถึงจุดนึงมันถึงจะดันออก ซึ่งอันนี้ก็คือจุดนั้นแหละ รู้สึกจะใช่ จุดที่สปริงมัน เอ่อแสดงความสามารถของมันได้สูงสุดนะ เอาเป็นว่าพูดไปก็งง แต่ก็ดูคุณภาพกันเถอะ cutting corner ก็อย่างที่บอกนะว่าแบบก็น้อยลงนิดหน่อยอ่ะ ก็ ก็โอเคอ่ะ ก็พอเล่นได้แหละ แต่ดีที่ทำให้เราปั่นกันได้ง่ายขึ้น จากก่อนหน้านี้ Yuxin หกหกมันแบบ ป๊อปง่ายอะไรก็ง่าย ง่ายจริงปิดนิดเดียวก็ตุ้มอย่างตอนผมตอนแข่งเนี่ย ป๊อป เล่นประมาณอ่าสองนาทีกลางๆถึงสามนาที เล่นปุ๊บ ป๊อป ทิ้งข้างในป๊อปโคตรเซ็งกลายเป็นห้านาทีเลยโอ้ พังหมดนะ อ่ะลองเล่นสักโซหนึ่งนะ น้องวางนี่ก็กดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ ไม่รู้เอาไลค์ไปทำอะไรแต่ก็เอาไปเถอะครับ รู้สึกดีฮะ อืม ชอบกดไลค์นะครับ ปุ่มไลค์อยู่ด้านล่างคลิปนะ ชึบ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  นี่ไม่ได้เล่นเลยนะตั้งแต่เปลี่ยนสปริงมาเนี่ย นี่ก็คือลองสดๆเลย จริงๆเปลี่ยนมาหลายวันแล้วแต่ว่า ไม่ได้ Review เลยไม่ว่างเท่าไหร่ วันนี้เพิ่งว่าง มา ลอง อืม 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 โอ้ เวลาเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะครับ นี่คือไม่ได้ซ้อมจริงๆนะ จริงๆนะ ก็ตัวลูกนี้ให้ผลจริงๆอ่ะ ผมแนะนำเลยใครมี Yuxin เรส หกคูณหกนะ รีบๆนะ ไปซื้อสปริงห้าคูณห้า มาก็รีบๆเปลี่ยนนะครับ แนะนำให้ไขเข้าไปแน่นๆนะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบแน่นจนแบบเล่นแล้วกล้ามขึ้นนะ ถ้างั้นถ้ายังถ้าอยากกล้ามขึ้นไปเล่นเวทอะไรพวกนี้เถอะ แต่ถ้ามาเล่นรูบิกก็ไขพอดีพอดี อย่าหลวมเกินไม่งั้นป๊อป อันนี้คือผมว่าก็โอเคสำหรับผมแล้ว ก็ ยังไงก็ อยากให้มีคลิป Review ต่อไปก็กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ อ่า ก็คงมีแค่นี้แหละ ก็บอกให้ว่า เออเนี่ย เทคนิคพิเศษ Spring Swap แนะนำไปทำดู สวัสดีครับ